สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับผมอูนำไชยกะสิพาพ่อพี่น้องมาตามแนวทางต่องวดกันเนาะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นของอาจารย์พานทองเด้อครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่หลังบ้านเนาะครับผม ก่อนตะเว็นตกดินเนาะครับ มื้อนี้ ดวงใหญ่มากครับสีเหลืองเต็มเหมือนพายุเนาะครับผม มีผู้ใดดวงดีโชคดีแน่เนาะครับผม งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 ครับผม ก็ดีใจนำคนที่ถูกรางวัลเด้อครับผม ก็สู้ต่อ ไปเนาะครับผม ให้กำลังใจกันและกันเนาะครับ มื้อนี้อูนำไชยก็มาตามอาจารย์พานทองครับผม เพิ่นก็ เขาเลขวิ่งบนครับผม เลขวิ่งบนครับ วิ่งบน 8 ครับผม เลขออก 894 ครับผมกับ 54 เนาะครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของ อาจารย์พานทองเด้อครับผม คุณน้ำใส่กะมาตาม เลขเด่นเลขดักของเพิ่นอีกครับ เดี๋ยว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ก่อนอื่นกะขอบพระคุณอาจารย์พานทองนะครับผม ที่ให้แนวทางตัวเลขของอูน้ำไส้ครับ กะ ขอบพระคุณ FC ครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูน้ำไส้นะครับ สู้กันไปงวดต่องวดนะครับผม ก็ติดกันไปเรื่อยๆเนาะครับเลขกะมีเข้ามีหลุดได้ ไปเบิ่งแนวทางตัวเลขนำกันได้เลยครับ พ่อครับอูน้ำไส้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ โอ้ตามต่องวดเลยพ่อ
ครับ789ละ
789ที่พ่องวดนี้
789บนล่าง
789บนล่างครับผม
ครับ9หลัก10
9หลัก10ครับ
ครับ791
791ครับผม
791
791บ่พ่อ
ครับครับ7หลักร้อย
ครับผม
ข้างล่างตัวนี้
ครับ
ล่าง จะเป็น28ละ
ล่าง28ครับ
ครับครับ พ่อก็บ่โดนเลยเห็นบ่
แม่นครับพ่อ
โอ้หวยออกจังซี่นะ
<laughs> แม่นอยู่ครับออกงวดอันที่เฮาซื้อบ่งวดเมื่อกี้เนาะพ่อมาออกงวดเพียไหมครับ
เออ เนาะ
มาแปลกครับ
เอาครับแค่นี้นะ
ครับพ่อ
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับครับครับ
เอามาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ของอาจารย์พานทองเด้อครับ เพิ่นมีเวลาหน่อยเนาะครับผมเพราะว่าเพิ่งตามต่องวดเนาะครับ พอเพิ่นเลยวางสายเร็วเนาะครับ บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวอูนำไชมา สรุปตั้งแต่งวดวันที่16จนฮอดวันที่1มีนาคมเนาะครับ นี่แหละครับ อาจารย์พานทองนะครับ16กุมภาพันธ์68วิ่งบน9นะครับแต่ว่างวดนี้ วิ่งล่างครับผม วิ่งล่าง5จับคู่50ครับงวดเก่าด้วยครับผม16กุมภาพันธ์เนาะครับ เข่าด้วยครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งงวดต่อไปครับ ของอาจารย์พานทองครับผม อันนี้ อาจารย์พานทองวันที่1มีนาเนาะครับ บนวิ่ง8ครับผมเม็ดเดียวนะครับ เลขออก894ครับผม ยังติด8เนาะครับผม8บนพร้อมนะครับ นะครับเป็นแนวทางตัวเลขด้วยครับ มาเบิ่ง งวดล่าสุดกันครับที่เพิ่นเพิ่งให้ไปเมื่อกี้นะครับฟังคลิป นี่ครับ อาจารย์พานทองครับ16มีนาคม 2568 ครับ นี่ครับ วิ่งบนล่างครับ789ครับจับคู่791ครับ เลขล่างครับ28นี่แหละครับแนวทางตัวเลขของอาจารย์พานทองครับ พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ นี่ครับ งวดเก่ากับงวดใหม่เทียบใส่กันเลยครับผม อันนี้งวด16ครับผม16กุมภาพันธ์อันนี้16มีนาคมนะครับอันนี้1มีนาครับ นี่แหละครับพิจารณาในการรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของอาจารย์พานทองเอาได้ครับผม เลขมีเขามีหลุดได้ สู้ๆกันงวดต่องวดได้ครับ นี่ครับ ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกคนนะครับแคปหน้าจอเอาได้ครับ เลขของอาจารย์พานทองครับ นะครับ จับคู่บ่หลายตัวครับเลขพอเพิ่นให้ บ่หลายหางเนาะครับ เรียกว่าน่าจับตามองครับผม นี่ครับพิจารณาในการรับชมรับฟัง เอาเด้อครับเพื่อได้โชคได้ลาภเนาะครับ16มีนาคม2568ครับผม นี่แหละครับ แคปหน้าจอเอากันเลยครับผม ครับก็ หลากหลายเซียนนะครับผมที่เข้ามาเนาะครับ FC ก็พิจารณาในการรับชมรับฟังเอาเด้อครับ อู๋นำไชก็ตามให้ FC ทุกคนครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดธรรมดาเนาะครับผม FC ท่านใดที่บ่ถูกก็เป็นกำลังแรงใจให้สู้ๆขึ้นมาอีกครั้งเด้อครับ FC ท่านใดที่ถูกดวงดีก็แสดงความยินดีด้วยครับอู๋นำไชก็ มีหน้าที่ตามแนวทางตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง ไปงวดต่องวดเด้อครับผมอาจจะมีเข้า3ตัวตรง2ตัวตรงก็ได้เนาะครับ อู๋นำไชก็ ให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแม่พี่น้อง เข้ามาเบิ่งคลิปอูนำไชยหลายๆเด้อครับผม อูนำไชยก็ปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆครับ คอมเมนต์บอกอูนำไชยได้ครับผม ก็สู้ๆกันไปงวดต่องวดเนาะครับ อูนำไชยก็สิพยายามหาคลิปแนวทางเซียนต่างๆเข้ามาใหม่ๆเนาะครับ นะครับ ของอาจารย์พานทองเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ครับ 16 มีนาคม 2568 เนาะครับ วิ่งบนล่างครับ 789 ครับ จับคู่ 791 ครับ ส่วนเลขล่างครับผม 28 ด้วยครับผม นี่แหละครับ แคปหน้าจอเอากันเลยได้อครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภ เป็นแนวทางตัวเลขครับ อูนำไชยก็ส่วนมากจะมีเลขฝันเลขสูตรเลขคำนวณครับผม งวดนี้เป็นเลขคำนวณครับ เขาครับ งวดก่อนมีแต่เลขฝันเนาะครับผม เอาบ่แน่นอนนะครับผม พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ แล้วแต่ดวงท่านผู้ชมเนาะครับ อูนำไชยก็อวยพรให้ทุกคน ท่านผู้ชมทุกคนดวงดีเด้อครับผม เพื่อจะมาติดตามอูนำไชยไว้นำกันเนาะครับ นั่นแหละครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังเกาะติด ยังบ่เบื่ออูนำไชยเนาะครับ อูนำไชยก็สิสู้ต่อไปครับผม หาแนวทางให้ปังๆไปเรื่อยๆเนาะครับ ก็เพิ่งกลับมาเริ่มได้ประมาณ 2 เดือนครับผม สิสู้ต่อไปอีกครับผม ไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับ เอาครับ ท้ายคลิปนี้แล้วครับผม อูนำไชยก็ขอให้พ่อพี่น้องทุกคนครับ ถูกหวยรวยเงินเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ก็ให้ FC แคปหน้าจอกันเรียบร้อยเด้อครับผม บ่ได้เอามาแปะเด้อครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นเลขให้งวดต่องวดเนาะครับ เว้านานบ่ได้ครับ เพราะว่าพอเพิ่นยังบ่ได้คำนวณมาอย่างแข็งๆเนาะครับ อันนี้ก็เลขต่องวดครับ ถือว่าสุดยอดครับผม เลขต่องวดเพิ่นนี่ก็วันที่ 16 ก็ออก 50 นี่เนาะครับ 16 กุมภาพันธ์ 68 งวดเก่าครับ เลขต่องวดของอาจารย์พานทอง ระวังให้ดีครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณอาจารย์พานทองเด้อครับ ที่ให้แนวทางอูนำไชยครับ ก็อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนถูกหวยรวยเงินครับ ร่ำรวยเงินทองครับ มันหมานำกัน สำหรับคลิปนี้ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ